นี่ครับวันนี้ ผมเดินออกมาที่ กรีนิช อีกด้านหนึ่งของกรีนิชครับ ที่ออกมาเพื่อที่จะไป หาหมอฟัน มีนัดกับหมอฟัน เวลาบ่ายสอง ก็ใช้วิธีเดินออกจากบ้านมา ระยะทางจากบ้านถึงหมอฟันก็ประมาณสามกิโลกว่า เราจะใช้การเดินทางประมาณ ห้าสิบนาที ตามเวลาของ Google บอก ร้านขายขนมปัง เดี๋ยวเรา ทะลุออกไปทางนี้ ก็จะเป็นกรีนิช ด้านรูปปั้นของใคร ที่เห็นด้าน คือกรีนิชพาร์ค ไม่แน่ใจว่าเราจะเข้าทางไหนดี เพราะ ผมจะต้องเดินทะลุไปทางนู้น ทางนี้ก็ปิด ไปทางนี้ดีกว่า โน่นนะครับ ตรงยอดไม้ทางโน้นก็คือ คันที่ชาร์ก เราจะเห็นแต่เสากระโดง การเดินอาจจะกระเทือนหน่อย จุดนี้เป็นปกติเป็นสถานที่ท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวจะเยอะมาก แต่ ช่วงนี้เป็นหน้าหนาวแล้วก็ โควิด ต้องดูถนนไปด้วย ดูถนนไปด้วย ขณะเดียวกัน กล้องวิดีโอก็ไม่ได้จับภาพเท่าไหร่ ต้องหันตามหน้าคนดู ด้านหนึ่ง ของกรีนิช นี่ครับเอาป้ายบอกทาง เราดูป้ายบอกทางก่อน เลยมีเวลาอีกหน่อยนึง เพราะผมเดินมาครึ่งทางแล้ว เราจะไป เดี๋ยวเราไปเราไปเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายไปทาง Greenwich University เห็นเสากระโดง เรือไหมครับทาง นั่นเรือคันที่ชาร์ก มีประวัติอัน น่าดู นี่คันนี้อันนี้เป็น กรีนิชเดินมาบ่อยครับ แถวนี้ ที่เห็นข้างหน้านี้คือ Greenwich University ด้านอีกด้านอีกด้านหลัง วันหลังมีโอกาสจะพาไปดูทั่ว เนี่ยเดินตรงไปอีกประมาณไมล์กว่าๆ ผมก็จะถึงร้านหมอฟัน นี่ครับ Greenwich University มหาวิทยาลัยกรีนิช แรกเริ่มเดิมทีสร้างมาเพื่อเป็นโรงพยาบาล รักษาทหาร ที่ไปรบ